พิซซ่าไม่ใช่อาหารเล่น ๆ ทำไมอิตาลีถึงจริงจังกับมันขนาดนี้ ลองนึกภาพอาหารง่าย ๆ อย่างพิซซ่า แค่แป้งกลมๆ ทาซอสมะเขือเทศ วางชีส โรยหน้าด้วยอะไรบางอย่าง แล้วโยนเข้าเตาอบ เสร็จก็หยิบมากินได้เลย ฟังดูไม่เห็นมีอะไรซับซ้อน แต่บอกเลยว่า ถ้าไปพูดแบบนี้ต่อหน้าคนอิตาลี คุณอาจโดนสายตาเขม็งใส่ แบบจะลบชื่อออกจากทะเบียนบ้าน เพราะสำหรับคนอิตาลี พิซซ่าไม่ใช่แค่อาหาร มันคืออัตลักษณ์ ศักดิ์ศรี และเกียรติภูมิที่ถูกอบในเตาฟืนร้อนจี๋เกือบ ห้าร้อย องศา ทำไมถึงจริงจังนัก ก็เพราะพิซซ่าไม่ใช่แค่ขนมปังโปะหน้าธรรมดา มันคือประวัติศาสตร์ที่กินได้ คือความภูมิใจที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่น ลองย้อนเวลากลับไปศตวรรษที่ สิบแปด เมืองเนเปิลส์ตอนนั้นเป็นบ้านเกิดของพิซซ่า สมัยแรก ๆ มันคืออาหารราคาถูกสำหรับคนจน แป้งง่ายๆ ราดซอสมะเขือเทศ โรยชีสหน่อย แล้วก็อิ่มท้อง แต่ของถูกนี่แหละที่กลายเป็นตำนาน และเมื่อถึงยุคพระราชินีมาการิตาเสด็จมาเยือน เนเปิลส์ก็ได้พิซซ่ามาการิตา แป้งโปะด้วยมะเขือเทศ มอสซาเรลล่า และใบโหระพาสีแดง ขาว เขียว เหมือนธงชาติอิตาลี ตั้งแต่นั้นมา พิซซ่าก็กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ แทบจะเทียบได้กับสัญลักษณ์ชาติ แล้วกฎเกณฑ์ล่ะ คุณเชื่อไหมว่าอิตาลีเขามีกฎเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียว สมาคมพิซซ่าเนเปิลส์แท้ หรือ Association Verace Pizza Napoletana ตั้งขึ้นมาเพื่อรับรองว่าพิซซ่าแท้ต้องทำยังไง กฎมีเยอะจนฟังแล้วขำ แต่ก็โคตรจริงจัง เช่น แป้งต้องใช้แป้งศูนย์ศูนย์ น้ำ เกลือ และยีสต์เท่านั้น ห้ามใส่สูตรลับแปลกๆลงไป ห้ามใช้ไม้คลึงแป้งเด็ดขาด ต้องนวดด้วยมือ แล้วเอาเข้าเตาไฟฟืนที่ร้อนประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้า องศา อบแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น เกินไปหรือน้อยไปถือว่าผิดกติกา บางทีพิซซ่ายังมีกฎเข้มกว่ากีฬาโอลิมปิกอีกนะ แล้วทำไมต้องเคร่งขนาดนั้น ก็เพราะพิซซ่าเป็นงานศิลปะที่คนอิตาลีเชื่อว่าต้องคงไว้ ไม่ใช่อาหารจานด่วนที่จะเอาอะไรโปะก็ได้ ลองนึกภาพโมนาลิซา ถ้าใครสักคนไปวาดหมวดเพิ่มเข้าไป มันก็คือการทำลายศิลปะนั่นเอง พิซซ่าก็เหมือนกัน พอเห็นคนอเมริกันเอาพิซซ่าไปจิ้มซอสแรนช์หรือยัดขอบชีส ใส่สับปะรด คนอิตาลีถึงกับสะดุ้งกันทั้งประเทศ สำหรับพวกเขา นั่นไม่ใช่นวัตกรรม แต่มันคือการลบหลู่ ที่ฮาคือแต่ละภูมิภาคในอิตาลีก็ยังมีพิซซ่าเป็นของตัวเอง เนเปิลส์เน้นแป้งนุ่มๆ ชื้นๆ หน่อย โรมจะชอบแป้งบางกรอบ บางพื้นที่มีพิซซ่าแบบถาดสี่เหลี่ยม แต่ไม่ว่าที่ไหนเขาก็เชื่อว่าของตัวเองคือตัวจริง คุณลองไปถามชาวโรมว่าพิซซ่าเนเปิลส์อร่อยกว่าไหม รับรองได้ว่าเขาจะบรรยายยาวจนพิซซ่าหน้าแห้งก่อนคุณได้กิน และถ้าคุณคิดว่านี่แค่ดราม่าเล็กๆ บอกเลยว่าผิดใหญ่ เพราะ Unesco ยังเข้ามารับรองว่า ศิลปะการทำพิซซ่าเนเปิลส์เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของโลก ใช่แล้ว พิซซ่ากลายเป็นสมบัติที่องค์การสหประชาชาติยังต้องออกมาปกป้อง ในขณะที่ประเทศอื่นถกเถียงการเมือง อิตาลีกำลังบอกว่า อย่ามาแตะพิซซ่าของฉันนะ แน่นอนว่าพิซซ่าเดินทางไปทั่วโลกแล้ว มันถูกดัดแปลงให้เข้ากับท้องถิ่นแต่ละที่ ที่อเมริกามีพิซซ่านิวยอร์กแป้งบาง พิซซ่าชิคาโกถาดลึก ที่คนอิตาลีบางคนยังไม่ยอมเรียกมันว่าพิซซ่าด้วยซ้ำ ญี่ปุ่นมีพิซซ่าหน้ามายองเนสกับปลาหมึก บราซิลใส่ถั่วลันเตา ฟังแล้วอิตาลีอาจช็อก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพิซซ่ากลายเป็นอาหารสากลไปแล้ว แต่ที่ฮาคือถึงคนอิตาลีจะหวงพิซซ่าแทบตาย แต่จริง ๆ วัตถุดิบอย่างมะเขือเทศที่เป็นหัวใจหลัก ก็มาจากทวีปอเมริกา ไม่ได้เกิดในอิตาลีด้วยซ้ำ แค่พออิตาลีเอามาใช้จนสมบูรณ์แบบ เขาก็ยึดเป็นของตัวเองทันที นี่แหละเสน่ห์ของวัฒนธรรม หยิบยืม ปรับปรุง แล้วก็ปกป้องยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติ ทั้งหมดนี้เลยสรุปได้ว่า คนอิตาลีจริงจังกับพิซซ่า เพราะมันเป็นมากกว่าอาหาร มันคือเรื่องราวจากคนจนสู่ความภาคภูมิใจ คือการทำสิ่งเรียบง่าย ให้เป็นสมบูรณ์แบบ และคือการปกป้องตัวตนทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมายาวนาน พิซซ่าเลยไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นสมบัติที่ต้องเคารพ ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณได้กินพิซซ่า ลองหยุดคิดสักนิด ว่าสำหรับคุณมันอาจแค่ของอร่อยรองท้อง แต่สำหรับอิตาลี มันคือประวัติศาสตร์ สองร้อย ปีที่อบจนหอมไปทั่วโลก แล้วคุณล่ะ คิดว่าพิซซ่าควรถูกปกป้องให้แท้ดั้งเดิม เหมือนที่คนอิตาลีทำ หรือปล่อยให้มันพัฒนาเปลี่ยนแปลงตามใจคนกินทั่วโลก ถ้าชอบเรื่องเล่ามีสาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงด้วยนะ